ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบด้วยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2024 โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้เนี่ยนะครับทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนแล้วก็วันอัปเดตภาคใหม่นะครับทุกคนก็จะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้าง มีรายละเอียดยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่างที่ผมได้บอกไปเลยแล้วกันนะครับว่าจะเป็นการอัปเดตนะครับทุกคนสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนรวมไปถึงวันอัปเดตภาคใหม่ทุกคนหรือว่าเวอร์ชันใหม่ภาคของ 2025 นะครับอันนี้เมื่อเปิดเข้ามาก็คือจะเจอกับหน้าตาของแพ็คที่เข้ามาใหม่นะครับทุกคน และก็ล็อกอินโบนัสนะครับนี่ก็เจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับสำหรับการล็อกอินเข้าเกมนะครับรับไป 60,000 GP และก็ 50 ทองนะครับรวมไปถึงไอเทมเช่นเดียวการเปิดตำนานฟรีนะครับทุกคนก็รับฟรีต่อเนื่องเลยนะครับ อันนี้ก็คือมีการระบุมานะครับว่า free space ครับทุกคน for update นะครับก็คือมีการระบุมาแล้วนะครับว่ามีการปิดอัปเดตแค่ 1 วันเท่านั้นนะครับก็คือปิดวันที่ 11 กันยาทุกคนจนถึงวันที่ 12 กันยานะครับวันนี้คือการอัปเดตภาคใหม่นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวคลิปต่อไปจะทำการลงรายละเอียดเจาะลึกให้อีกทีแล้วกันนะครับว่ารายละเอียดการอัปเดตครั้งใหญ่นะครับทุกคนเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาดูสิ่งที่เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้กันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ขออนุญาตกดรับของฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับทุกคน อันนี้คือการแจกฟรีจากล็อกอินนะครับ เรามาไล่เรียงที่แพ็คนักเตะกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คนักเตะนะครับทุกคนก็คือมีแพ็คตำนานเข้ามาใหม่ด้วยนะครับเป็นแพ็คของ Epic Spain ครับทุกคน หรือว่าเป็นตำนานของทีมชาติสเปนนะครับนำทัพโดยชาเบียเนเดสคนคาเลสปุโยนะครับผมแล้วก็อิเก้กาซิยาสนะครับรวมไปถึงนักเตะไฮไลท์ของทีมชาติสเปนด้วยนะครับว่าจะเป็นโรดรี้ครับทุกคนอูไนซิมอนนะครับนิโก้วิลเลียมครับทุกคนเอมริกลาปอร์นะครับผมอันวาโรโมราตาดานิโอโมฟาเบียนสรุยแล้วก็โจเซลูนั่นเองนะครับอันนี้คือนักเตะแพ็คใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับมาดูต่อแพ็คที่ 2 คือแพ็คของ Player of the Week นะครับทุกคนก็บอกเลยว่ามาทั้งหมด 11 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพด้วยหลุยส์ดิอาซครับผมมาคัสตูรามนะครับโคโค่ครับทุกคนมาทิอุสนูเนสนะครับเวแมนราฟินยาทุกคนประมาณนี้เลยนะครับมีนิกโป๊ปคอริอาอะไรด้วยนะครับก็น่าเสียดายที่ประธานเป้ไม่มานะครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับประมาณนี้ทุกคนมีเพิ่มเข้ามาแค่ 2 แพ็คเท่านั้นนะครับสำหรับการอัปเดตล่าสุดนะครับทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับเรามาดูทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีกันบ้างเลยกันนะครับสำหรับอีเวนต์การเปลี่ยนแปลงคนเริ่มที่อีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user กันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับอีเวนต์แรกก็คือเนี่ยทุกคนเป็นอีเวนต์ของ Spin Club นะครับเป็นการแจกฟรีไอเทม Up Skill หรือ Skill Training Program นะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับก็คือมีเพิ่มเข้ามา1อีเวนต์ด้วยกันนะครับสำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือเล่นกับ user นะครับก็ต่อมาทุกคนเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือเล่นกับ AI นะครับ สำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือเล่นกับ AI ก็คือไม่ว่าจะเป็นเนี่ยผล อันนี้นะครับเป็นทัวร์อีเวนต์ของ Spin Club นะครับเป็นการแจกฟรีไอเทมเช่นเดียวการเปิดแพ็กฟรีของ Player of the Week นั่นเองนะครับ ประมาณนี้ทุกคนก็คือมีเพิ่มเข้ามา1อีเวนต์เช่นกันนะครับสำหรับอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือเล่นกับ AI นะครับก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับสิ่งที่เข้ามาใหม่ทั้งหมดหลังการอัปเดตล่าสุดที่ผ่านมานะครับก็คือเป็นการนำแพ็คเข้ามาเพิ่มเติมนะครับทุกคนก็คืออาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าเป็น week สุดท้ายด้วยสัปดาห์สุดท้ายของ eFootball 2024 แล้วนั่นเองนะครับ ก็ขออนุญาตปิดท้ายด้วยการเปิดตำนานแล้วกันนะครับทุกคนตอนนี้ผมเปิดได้2ตัวแล้วนะครับทุกคนก็ทุกคนที่ดูอยู่นะครับเปิดได้กี่ตัวกันแล้วบ้าง หรือได้ใครกันแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับหรือใครที่ยังไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ มาทุกคนปิดท้ายด้วยการเปิดทิ้งไป1ใบแล้วกันนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับแล้วโอ้โหเรียบร้อยบนขาวโบ๊ะเลยครับก็ประมาณนี้ทุกคนหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยกันนะครับอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับว่าเปิดตำนานได้กี่ตัวกันแล้วบ้างนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.